อะธัมโม จะวินาโส
เปิดป่าใหม่ เปิดใจ ไฟธรรม นำสุข วัดเขาบ่อพลับ ตำบลม่วงหัก อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ขอกราบอาราธนา นิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ เข้าอยู่ปริวาสกรรม เจริญพรเชิญชวน สาธุชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด ระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 กำหนดการ 17 พฤศจิกายน ลงทะเบียนและขอปริวาส 20 พฤศจิกายน ขอมานัต 26 พฤศจิกายน ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่สัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา 9 นาฬิกาของทุกวัน และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ กัณฑ์เทศน์บูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระใบฎีกามนัส ปัญญาวโร เจ้าอาวาสวัดเขาบ่อพลับ 0987806375 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 609-035-6557 ชื่อบัญชีวัดเขาบ่อพลับ หรือสแกนง่ายได้บุญ ลดหย่อนภาษีได้ที่ QR Code วัดเขาบ่อพลับ ร่วมสั่งสมบุญทานบารมี ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม เปิดป่าใหม่ ณ วัดเขาบ่อพลับ ได้มหากุศลใหญ่
อะธัมโม จะวินาโส